สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพี่น้องป้องไปสุผู้สุคนครับ เอฟ ซี ชัยประสิทธิ์ออโต้พรมรถยนต์หาดีบางเขนเนาะมื้อนี้สิพาลูกค้าสุผู้สุคนครับผมมาเบิงชุดหุ้มเบาะแบบสวมทับใน Toyota Fortuner โตปี สองพันหก เบาะเดิมๆของลูกค้ามาเป็นเบาะหนังแต่ว่าลูกค้าไม่เฮ็ดงานสวมทับเข้ากับเบาะเดิมเลยบ่ต้องปอกบ่ต้องลอกบ่ต้องถอดบ่ต้องรื้อหยังเลยเออ ก็สวมทับเข้าไปเลยครับผมเฮาบ่ นะ Fortuner ปี สองพันหก นะครับผมติดตั้งชุดหุ้มเบาะแบบสวมทับตรงรุ่นตัวนี้ลูกค้ามีโจทย์ให้ผมอยู่ว่าไม่อยากได้ลายไม่อยากจะมีลวดลายอะไรเลยนะครับอยากได้ลายเดิมๆอ่าช่างเล็กจัดให้ครับลายเดิมๆที่รถนะครับสีก็สีเดิมๆที่รถเอาคือเก่ามัดอ่าพักมือเนาะพี่น้องเนาะ พักมือก็อยู่เหมือนเดิมนะครับผม ทุกอย่างอยู่เหมือนเดิมหมดทุกอย่างใช้งานเหมือนเดิมให้ดูตะเข็บนะครับข้างเบาะเข้าร่องเบาะอ่ะ เดี๋ยวให้เบิ้งทางซ้ายนะครับเอาทางขวาก่อนนะครับมือหมุนหมุนได้ปกตินะครับผมหมุนปรับขึ้นลงได้ตามปกตินะครับ อ่า ปรับพิง อ่าได้ตามปกตินะครับดูร่องเบาะโอ้งามครับพี่น้องเลยผู้ใดมักงานจังสี่ผู้ใดว่างานช่างเล็กดีอ่ะ happy ในงานช่างเล็กอยากใช้บริการช่างเล็กคำพอใจในงานช่างเล็กก็สามารถเข้ามาใช้บริการได้เด้อเออร้านอยู่ในห้างบิ๊กซีบิ๊กซีเอ็กต้ารามอินทราถนนรามอินทรารามอินทรากมสองนะครับสำหรับท่านใดที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่ อ่าอยากได้งานสวมทับ เนาะบางทีมันแตกตะคู่หน้าจังเสีย เนาะมันบางทีคู่หน้ามันแตกเงี้ยอยากทำแต่คู่หน้าช่างเล็กทำไหมทำแต่ ช่างเล็กมีขอแม่นิดนึงครับผม ซ่อมเป็นจุดๆช่างเล็กบ่ได้รับเด้อ เอฟ ซี เด้อลูกค้าเด้อช่างเล็กบ่ได้รับครับผมเพราะว่ามันเฮ็ดยาก จักสิเฮ็ดจังไดเฮ็ดบ่เป็นบ่ซื่อๆโลดบ่อายหรอกครับผมเอาไปว่างานซ่อมเป็นจุดๆแตกตรงนี้จะเปลี่ยนเฉพาะตรงนี้ช่างเล็กเฮ็ดบ่เป็น นะครับแต่ว่าช่างเล็กเฮ็ดเป็นแต่แบบเต็มรูปเต็มคันจังซี่เลยเนาะ นะครับผมเต็มรูปเต็มคันเต็มเบาะเออช่างเล็กเฮ็ดได้จังซี่ ถ้าใครชอบใครพอใจท่านใดพอใจในงานของช่างเล็กอยากจะได้งานสวมทับแบบเนียนๆเหมือนของช่างเล็กนะครับมีกระเป๋าให้เหมือนเดิมนะครับก็แวะเข้ามาใช้บริการได้หน้าร้านอยู่ในห้างบิ๊กซีเอ็กต้ารามอินทราถนนรามอินทรานะครับผมแวะเวียนกันเข้ามาได้หรือว่าใครสนใจอยากจะดู นะครับ เนื้องานก่อนก็เข้ามาดูหรือว่าใครสนใจว่าเอ้ยมันมีลายไหมอยากได้เป็นลายๆได้ไหมได้ก็เข้ามาดูกันก่อนได้นะครับผม กระเป๋าเหมือนเดิม นะครับ ข้างในตัวนี้ผมใส่ฟองน้ำสปันกันเชื้อรากันไรฝุ่นให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับ เวลาเก็บขอบเบาะมันถึงสวยเนาะครับลูกค้าเนาะครับ สนใจก็แวะเวียนกันเข้ามาได้เด้ออยู่อยู่ในห้างบิ๊กซี่แหละครับผม ครับ ขับรถเข้าไปจอดรถจอดรถแล้วเดินเข้าไปหาช่างเล็กนะ ช่างเล็กอยู่ชั้นหนึ่งนะครับผมชั้นหนึ่งอยู่ตรงข้ามกับร้านกางเกงยีนแม็กนะครับ เข้ามาใช้บริการกันได้ สวมทับแบบสวยๆ เนียนๆ Toyota Fortuner ปี สองพันหก ขอบคุณลูกค้าที่รับชม ขอบคุณลูกค้าที่มาอุดหนุนสู่ผู้สู่คน สวัสดีครับ